จิตเสื่อม นี้เสื่อมเอามากถึงขนาดที่ว่า เคล็ดลาบเลยทีเดียว เสื่อมขนาดนั้นนะ ทุกข์มากขนาดนั้นนะ คนเราธรรมดาจิต ไม่มีความเจริญขึ้น ให้เป็นที่ปีติยินดีเอิบอิ่มภายในใจ อยู่ธรรมดาเราเราท่านท่านนี้ความทุกข์ก็มีธรรมดาธรรมดา ไม่ได้รุนแรงเหมือนผู้มี จิตกลมกลืนกับธรรมเป็นขั้นเป็นตอนจนถึงเป็นที่อบอุ่นภายในตัวเองมีความเป็นสุขสงบร่มเย็นนี่เลย ผู้นี้เวลาจิตเสื่อมแล้วจึงมีทุกข์มากที่สุดนั้น แต่ก่อนเราก็ไม่มีพอจิตเสื่อมแล้วมาแหความทุกข์โหมตัวมา สุมอยู่ภายในหัวอกตลอดเวลา พลิกแปลงเปลี่ยนแปลงท่าไหนท่าไหนจะใช้จิตฟื้นขึ้นมามันก็ไม่ฟื้นไม่ฟื้น อยู่ที่ไหนเป็นตกนรกทั้งเป็นทั้งเป็นตลอดเวลาเพราะจิตเสื่อม เป็นทุกข์มากยิ่งกว่าจิต ที่ไม่เคยอบรมธรรมะได้ผลเป็นที่พอใจ ในขั้นเช่นนั้นมาเลยนะ